เรื่อยจะเร็วขึ้นเรื่อยแสดงว่าสมองยังทำงานปกติอยู่ นี่นี่ทำวันละร้อยครั้งนะคะ ปกติ ทำวันละร้อยครั้ง อ่ะอ่ะเลขการหนึ่งง่ายนี่ง่าย นิ้วขึ้นนิ้วแดง แล้วก็จีบนี้ อ่ะแล้วเดี๋ยวดูนะครูแดงจะจับ
เดี๋ยวเราทำขนมจีบ
เดี๋ยวครูแดงจะนับนะว่าเนี่ยอ่ะดูนะคะอย่างเงี้ยถึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอาให้สุดค่ะ เดี๋ยวครูแดงจะนับครูแดงจะจับเวลา ดูที่ว่าทำนะคะ อ่ะ
อ่าพร้อมเร็ว
เยี่ยมหนึ่งสองอึ๊บ
อ่ะ
เอาเลยค่ะ
ไม่มีเสียงนี่เงียบสนิท ต้องมีเสียงด้วย ไม่มีหนึ่งสองสามเลยนี่ อ้าวทำอะไรกันเนี่ยฮะ
อายุ
หยุด แปดสิบสาม แปดสิบ
อ่ะต้องสุดนะต้องสุดนะ ต้องสุดนี้นะต้องสุดนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะ
เอาคุณครูบอกเอา
โอ้ยอย่างนี้นะเดี๋ยวน้อย
เอาแสดงว่าทำผิด
เอลาลา
แล้วก็เร็วสิอย่างเงี้ย
อ่ะสองมือลูกสองมือทำสองมือเลย
เอาไม่เอาไม่อ่ะสลัดมือก่อนจะได้
ทำด้วยแบกด้วยเหรอ
สลัดมือ ถ้าว่าทำอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องให้สุด ต้องสุดนั่นมันเกิดประโยชน์เนี่ยเนี่ย
ต้องให้บาน
เนี่ยแค่นี้
ให้บาน
ให้อย่างนี้นะ
อ่ามันจะตึงนิ้วมันจะตึงมือ
ตึงมืออันนี้คือสมองอย่างเดียว อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่นะนี่ก็อย่างนี้นะนี่ก็อย่างนี้
โอเคเอาเอาเอาแค่สามสิบวินะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือกลางมือแค่นี้เอง เออ
ให้มือมากระทบกัน
เนี่ยเนี่ยให้นิ้วอยู่ข้างบนเนี้ยค่ะนิ้วต้องอยู่ข้างบนนี้นะ
เอา
อ่านะนิ้วห้าหก
ผู้สูงอายุ
นิ้วห้าหก
อืม
นิ้วห้าหก สองนิ้วแค่นี้พอ เนี่ยดีสมองดีจริงๆเลยล่ะ
เอาตามตามตามขยับเร็ว อ๋อมีหนูน้อยมาด้วย
อ๋อ ได้อะไรกันคะ ได้เจ็ดสิบสอง ได้เจ็ดสิบสองโดยที่มือไม่ตกนะนิ้วไม่ตกนะ ทำเงี้ย อ่ะใช่ใช่เนี่ยได้แขนหมดเห็นไหมได้แขนนะอ่าเนี่ย มันเป็นระบบเส้นเลือดของหัวใจ
ออกสื่อนะ
ยกเอาลง ยกแม่แล้วก็กำ
อ้าวทำไมล่ะ อ้าว
อ้ายขอ
ห้า
ไกลแต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า
มันเป็นอะไรวะเนี่ย เป็นตัวใหญ่มากเลย
ห้า
โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย
มาทางนี้ เรียง
ใจน้องบอกเคยรู้สึกดี เวลาสั้นๆมีค่าสำคัญ
โอ้โหเก่งมากโอ้โหทำได้เก่งมาก
ต้องคำว่า ใจมากเท่าใด
มา แต่เท้าค่ะ
อ้าวเต้นสวย
สวยๆทุกคน อ่ะข้างหน้า
ย่านว่าตีทะเลงลง
สาม
เป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ
ให้สัมผัสกับเท้า
ย่านว่าตีทะเลงเมาโสดโชคคราวยามแต่เพลอย่านแต่เจอคนหลายใจ ก็บอกเป็นหยังแค่มองตาก็ถือว่าได้
ๆเอาไหนป้ายมาดิ
ใจ แต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน
อืมน่าเลยเลยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้เด้พี่ชายเอ๋
โอ้เพลงตามยาวให้ล่ะ
ย ใจน้องบอกเคย เวลา สั้นๆมีค่าสำคัญแต่คำว่า จริงมาก ได้ บ่อยากให้ใจ ต้องจบแค่พบหน้า กัน
ใครอยากสวยมา
สวยอยากสวย
ไม่อยากสวยตามใจ
อ่ะได้แล้วได้แล้ว สวย
สวยสวย
อยากสวยๆให้หมูอ้วกออกมาด้วยถ้าไม่อ้วกไม่สวย
อืมอืม
ให้หมูอ้วกออกมาด้วย
ให้หมูอ้วกออกมาได้จ้ะ
เออเอออะไรนะเออ
คุณใส่อีกงั้น
เออ
เดี๋ยวไม่ต้องสุกกัน
ก็บอกอะไรนะต้องอ้วกออกมาเลยไม่เข้าใจ ให้มันล้นออกมาดิ ฮะให้มันล้นใช่ไหม
ต้มมันไม่แตกเออแตกนะต้มมันแตกต้มมัน
เวลาต้มมันก็ออกมาอยู่ดีแหละ
เออไม่รู้บอกว่า
แตก นี่
บอกว่ามันอ้วกอะไรไม่รู้เอา
แล้วเราก็จับ
เอา
อ๋อ
เออลืมไปใช่ป่ะ
ใช่
ป้ากวงเราฝีมือดี หนูแอ้ง หนูทองย่อนไม่ตึงสักที <laughs> อ่านี่ ไหนใครอยาก
อ่ะปิดได้อ้วกได้ทำได้สองแบบเอาเลยตาม
ใครอยากสวย
ต้มแล้วถ้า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 
สบาย
เอาเอาทำสวยๆ
จุกมันไม่ติดกันนะเนี่ยหมู
อ้วกได้ปิดได้
ไอ้นี่มันจะกา
ไหน
สุกแล้วถูกมือไปนั่นแหละ
ไหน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 เอา
ขี้มือใครขี้มือท่านกินโอเคแต่เชื่อได้ไม่ติดตรงนั้น ก็ไม่ล้างมือกันเลยไงก็เลยกลัว
ครูมองกล้องหน่อยครูครู ไหนครูแต๋วไม่มองอ่ะครูแต๋ว ไม่อยากสวยใช่ไหม ไม่อยากสวยตามใจ ถ้าไม่อยากสวยตามใจ
ไม่รู้
ที่คนเยอะโอ้โห คนเยอะคนเยอะมาก
อันนี้กล้องแล้วพวกลูกไม่น่าจะพอแล้ว
นี่
เดี๋ยวออกมามือวิบาลแช่งสวย
ช่วยหน่อย ผู้ชายเราไม่ช่วยเลยนี่
สวยๆค่อยๆทำ อันเนี้ยหมูโลแล้วก้อนเนี้ย
เอาผมไม่ถ่ายแล้วมาเอาเข้ามา
สังเกตว่าเวลาคนที่ทำอาหารเขาจะไม่ไม่รีบเวลาที่เขาทำขนมหรืออาหารเพราะถ้ารีบอ่ะมันจะไม่ได้รสชาติ
เอา
อย่างที่ที่ว่าเราต้องการ
เอาหนูเสร็จยัง
ถ้าคนใจร้อนมันจะออกมา รสชาติมันไม่ได้
เอามาตรงนี้เอาครูมาตรงนี้
น้ำส้มอันเนี้ยคือมันได้จากน้ำ
สวยสวย เอายิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มกันหน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มสวยสวย เอาปานีสวยสุด <laughs> โอเคครับ